เท่าที่ดูแล้วนี่แล้ววิธีการทำการตลาดแบบเก่าๆยังใช้ป้ายโฆษณาก็ยังจูงใจให้คนอยากซื้อได้จริงๆ
ครับ อืม ใช่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีผลมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าที่เป็น Product ต่างๆ รวมทั้ง Product ทางด้านการเมืองนะครับอย่างพรรคการเมืองต่างๆครับ
ใช่เพราะมันเห็นง่ายดูง่ายสัมผัสง่าย
ฮะ
ขณะเดียวกันนะคะของใหม่ๆ อย่างเช่นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็มาแรงไม่แพ้กัน
อืม ครับ
เราพูดถึงกันมาเยอะแล้วในช่วงหมาดอินเทรนด์กับคุณเป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าสามารถอ่านได้จากทางอินเทอร์เน็ต
อืมครับ
ไม่ว่าคุณจะใช้โน้ตบุ๊กใช้ พี ซี หรือว่าใช้แท็บเล็ตอ่านได้ทั้งหมดในเรื่องของธรรมะค่ะ
ครับ อา
พระไตรปิฎกนี่แหละศึกษาผ่านออนไลน์ได้นะคะไปชมกันค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะท่านสุภีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะสมัยนี้เนี่ยถ้าเรามัวแต่เฉยๆไม่สนใจข่าวคราวไม่สนใจสภาพแวดล้อมนี่ก็อันตรายอยู่นะคะดังนั้นเองเนี่ยถึงแม้จะอายุเยอะแล้วเนี่ยก็จะพยายามที่จะ Notes for News พยายามไปพบปะผู้คนพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเพื่อจะดูหรือแม้กระทั่งใช้สมาร์ทโฟนนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย อีบุ๊กก็เริ่มเข้ามาเป็นที่นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยนะคะตอนนี้มีคนไทยเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะคนไทยเนี่ยเขาได้ทำเป็น ดี เอ็ม จี นะคะ อีบุ๊ก เนี่ยขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันอันหนึ่งซึ่งนั้นอยากจะให้คนไทยเราช่วยกันสนับสนุนคนไทยด้วยกันเองนะคะเพราะว่า คนไทยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งแต่ไม่ค่อยที่จะได้แสดงออกหรือได้รับการยอมรับฉะนั้นก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองเข้าไปดูเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเจ้าของแอปนี้เนี่ยก็พยายามที่จะนำในเรื่องของพุทธศาสนาหรือพระไตรปิฎกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยปัจจุบันนี้ก็ ร้างรานะคะกับ พุทธศาสนาหรือแม้กระทั่งเด็กๆสมัยนี้เนี่ยทราบมาว่าไม่มีวิชาศีลธรรมหรือวิชาต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเลยเด่นเองในสมัยก่อนก็เรียนมาเยอะนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นการสร้างเสริมในสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้นะคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็สามารถที่เข้าไปใน ดี เอ็ม จี e-book นี้ได้นะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าเอาในเมื่อไม่มีที่ให้เรียนไม่มีที่สอนฉะนั้นเราเข้าไปตรงนี้ได้เลยก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองเข้าไปดูนะคะเป็นอะไรที่สนุกสนานแล้วก็ง่ายเลยเพราะว่า อย่างข่าวคราวตอนนี้เราก็ผ่านในเรื่องของสมาร์ทโฟนนะคะดูผ่านแท็บเล็ตต่างๆได้แต่ e-books เนี่ยเป็นเจ้าแรกแล้วก็ ที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมลองดูนะคะเป็น ดี เอ็ม จี e-book ซึ่งเป็นแอปใหม่ของคนไทยล่าสุดซึ่งดันเองเนี่ยก็ภูมิใจนะคะเพราะว่า นานๆก็จะเห็นคนไทยได้สร้างชื่อเสียง นานๆจะเห็นคนไทยที่มีความสามารถเนี่ยแล้วก็เอามาแปลงในเรื่องของอีบุ๊กหนังสือนะคะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหาให้วุ่นวาย ขณะเดียวกันเนี่ยหนังสือเหล่านี้มันจะเป็นหนังสือที่เล่มหนาเตอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนบางคนเนี่ยสนใจเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยก็มองว่าโอ้โหคืนแบกหนังสือก็ไม่ไหว ฉะนั้นเราก็ผ่านอีบุ๊กนี้ดูได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วก็เก็บไว้ดูวันหลังก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายเพื่อไปแบก ขณะเดียวกันว่างเมื่อไหร่ก็ดูเมื่อนั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน วันนี้ก็ฝากแอปพลิเคชันของคนไทยนะคะ ไว้สักหนึ่งที่นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ยุคใหม่นะครับคุณจอยครับที่ทุกอย่างตอนนี้ก็ล้วนที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้หมดแล้วครับจอแบนๆเล็กๆข้างหน้านี่ครับ
อืมง่ายค่ะ จะหาในส่วนของพระไตรปิฎกก็มีบทสวดมนต์ก็มีนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
จะได้ทำให้เรื่องของการมีศีลธรรมนั้นจรรโลงใจมนุษย์ง่ายขึ้น
ฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะเป็นช่วงของข่าวสังคมโซเชียลนิวส์สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างช่วงหน้านะคะ
ครบรอบ ห้า ปีของโรงแรมสุดชิคริมแม่น้ำเจ้าพระยา มิลเลนเนียมฮิลตัน เชิญแขกผู้มีเกียรติจากทุกแวดวงเข้าร่วมงาน
อยากขยายร้าน อยากปรับปรุงกิจการ แต่ไม่มีเงินทุน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณอีกต่อไป เอส เอ็ม อี Bank เปิดสินเชื่อรายย่อยเพื่อผู้ประกอบการไทย ในวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าแสน บาท ผ่อนนานถึง เจ็ด ปี ที่สำคัญใช้คนค้ำประกันก็ขอสินเชื่อได้ ติดต่อวันนี้ที่ เอส เอ็ม อี Bank ทุกสาขาทั่วประเทศ โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาในตู้ เอส ซี บี ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่